กรรมของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือมีอะไรบ้าง และทำอย่างไรถึงจะหมดกรรม ถึงจะร่ำรวย ลองมารับชมรับฟังกันดูนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ถูกเชื่อกันว่าเป็นคนที่มีบุญญาธิการ เป็นเทพเทวดาลงมาจุติ เพื่อสร้างสมบารมี และสร้างคุณงามความดีให้กับโลกใบนี้ แต่ทว่าทำไมชีวิตของท่านจึงยังตกอับ ชีวิตตกต่ำ ไม่ขึ้นไม่เกิน ทั้งๆที่เป็นเทพเทวดาและผู้มีบุญลงมาเกิด บางคนก็มีกากบาทกลางฝ่ามืออยู่ข้างซ้าย หรือข้างขวา แต่แทนที่ชีวิตจะดีขึ้น จะร่ำรวย มีเงินมีทอง มีโชคมีลาภ และมีชีวิตที่สุขสบาย ประสบความสำเร็จไปซะทุกเรื่อง ตามที่หมอดูหรือหลายๆคนได้กล่าวไว้ว่า คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น จะมีชีวิตที่ร่ำรวย มีเงินมีทอง มีอาชีพการงานที่ดี จับอะไร ทำอะไร ก็ประสบความสำเร็จ และง่ายดายไปหมดซะทุกเรื่อง แต่ว่าทำไมชีวิตของเราถึงยังตกต่ำ และไม่เหมือนที่หมอดูกล่าวไว้ ในตำราอันศักดิ์สิทธิ์และหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น สอนไว้ว่า คนทุกคนไม่ว่าจะเป็นเทพ เป็นมนุษย์ หรือเป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็ล้วนแล้วแต่มีผลกรรมเป็นของตัวเอง ที่ได้สั่งสมมาแต่อดีตชาติ ด้วยเหตุนี้แหละค่ะ จึงทำให้คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ถึงแม้ว่าจะเป็นเทพเทวดาลงมาจุติ เป็นคนที่มีบุญญาธิการก็ตาม แต่กรรมไม่ดีในอดีตชาติของท่านนั้น ก็ยังติดตามมาเพื่อให้ท่านได้รับผล และได้ใช้กรรมใช้เวรนั้นให้หมด และคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น มักจะมีผลกรรม หรือปัญหาเกิดขึ้นในชีวิตของท่าน ในชาตินี้นั้น ก็คือ 1. มักจะทำความดีกับคนไม่ขึ้น ทำดีกับไม่ได้ดี ทำดีกับคนอื่นสักเท่าไหร่ เขาก็ไม่เห็นหัว เขาก็ว่าเราไม่ดี ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน ญาติพี่น้อง หรือคนใกล้ตัวทั้งหลาย ก็มีจำนวนหนึ่งที่ทำดีกับเขา แต่เขาไม่ได้สนใจความดีของเราเลย ถึงแม้ว่าเราจะดีมากมาย กับพวกเขาเท่าไหร่ก็ตาม แต่ในสายตาของเขา เห็นเราเป็นเพียงศัตรู เป็นแบบนี้ก็เป็นเพราะบุพกรรมที่ท่านเคยสร้างสมมาตั้งแต่อดีตชาตินั่นเอง เพราะในอดีตชาติก่อนที่ท่านจะมาเป็นเทพเทวดาอยู่บนสวรรค์นั้น ท่านได้เคยสร้างกรรม ซึ่งมาบัดนี้ ท่านจึงต้องใช้กรรม หรือรับผลกรรมที่ท่านได้สร้างไว้นั่นเอง 2. ท่านมักจะมีปัญหาทางด้านการเงินอยู่ตลอด ถึงแม้จะทำงานหนัก หรือหาเงินมาได้เยอะสักเท่าไหร่ เงินเหล่านั้นก็ไม่พอใช้ ไม่พอค่าใช้จ่ายเลย และมักจะมีแต่ปัญหา อุปสรรคเกิดขึ้นในชีวิตของท่าน จับจ่ายใช้สอยเป็นจำนวนมาก จนถึงขั้นเป็นหนี้เป็นสินเลยก็ว่าได้ บางคนก็ไม่มีหนี้ แต่มักจะมีปัญหาทางด้านการเงินขาดมืออยู่ตลอด และอีกอย่างหนึ่ง เมื่อท่านได้เงินมาแล้ว ก็มักจะมีปัญหาที่ท่านเก็บตังค์ไม่อยู่ เมื่อได้เงินมาแล้ว กระเป๋าของท่านมักจะร้อน คือมันจะมีปัญหา มีสิ่งจำเป็นที่ท่านต้องหยิบเงินออกมาจากกระเป๋า เพื่อใช้จ่าย หรือแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นนั่นเอง และที่เงินขาดมือของท่านอยู่ตลอดนั้น ก็เป็นผลมาจากกรรมดี ในการให้ทานของท่านนั้นยังไม่มากพอ เมื่อท่านไปเสวยสุขอยู่บนสวรรค์นั้น จึงทำให้บุญเก่าของท่านนั้นจางหายและหมดไป ซึ่งเมื่อท่านมาบังเกิดในโลกมนุษย์ จึงทำให้ปัญหาทางด้านการเงินของท่านนั้น มีความยุ่งยากอยู่เสมอ เพราะฉะนั้น การให้ทานแก่พระภิกษุสงฆ์ หรือการบริจาคสิ่งของให้คนยากไร้ จึงสำคัญมาก บุญเก่า บารมีเดิมที่ท่านเคยสั่งสมมาตั้งแต่อดีตชาติ จะสั่งสมให้ชีวิตของท่านดีขึ้น การเงินของท่านจะกลับมาลื่นไหล และไม่มีปัญหาทางด้านการเงินอีกเลย 3. คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น มักจะเป็นคนใจร้อน โมโหง่าย มักจะไม่มีเหตุผลในบางครั้ง ซึ่งเมื่อมีปัญหา มีอุปสรรคเข้ามากระทบจิตใจ ก็จะทำให้จิตใจของท่านนั้นร้อนวูบวาบ ความโมโหเกิด และขาดสติในการใช้ชีวิต การตัดสินใจหรือแก้ปัญหาต่างๆ ไม่ได้ซึ่งบางครั้ง ก็มักจะทำให้ปัญหาเล็กๆน้อยๆ กลายเป็นปัญหาใหญ่โต และกลายเป็นเรื่องใหญ่ไปในที่สุด ทั้งๆที่ปัญหาเหล่านั้นก็ไม่ได้ใหญ่โตสักเท่าไหร่ แต่ว่าเนื่องจากคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนใจร้อน จึงทำให้ปัญหานั้นใหญ่โต แต่กรรมเหล่านี้ก็เกิดขึ้นเฉพาะบางคนเท่านั้น เพราะว่าบางคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ก็ได้ฝึกจิตตัวเองมาดีแล้ว ในอดีตชาติก่อน ซึ่งมาในปัจจุบันนี้ ผลกรรมเหล่านั้นจึงไม่มีผลอะไรต่อชีวิต เพราะจิตใจของท่านนั้นได้ฝึกให้มีความเยือกเย็น มีความรู้แจ้งตั้งแต่อดีตชาติแล้ว ยังไงก็ตาม สำหรับคนที่มีอารมณ์ร้อน เมื่อท่านได้ถือบุพกรรมนี้มาแล้ว ก็ขอให้ท่านจงระมัดระวังตัวเอง เพราะจะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาในชีวิตอยู่ตลอด และนอกจากนั้น ท่านก็จะมีปัญหาทางด้านสุขภาพอีกด้วย คือจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นในชีวิตครอบครัวของท่าน ไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับตัวท่านเอง ญาติพี่น้อง หรือสมาชิกในครอบครัว ซึ่งปัญหานี้ก็เป็นกรรมเก่าของท่านนั่นเอง แต่ยังไงก็ตาม บุพกรรมทางด้านสุขภาพนั้น ไม่ค่อยหนักหนาสักเท่าไหร่ แต่จะมีโรคภัยไข้เจ็บเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้น สรุปแล้ว ที่ชีวิตของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ไม่ก้าวหน้า มีแต่ปัญหาอุปสรรค และไม่ร่ำรวย ไม่มีเงิน ไม่มีทอง และไม่มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิตเลย ก็เป็นเพราะผลกรรมเหล่านี้นี่แหละค่ะ ที่คอยฉุดรั้งชีวิตไม่ให้ท่านมีความก้าวหน้า มีความสำเร็จในชีวิต แต่ถ้าท่านอยากให้ชีวิตของตนเองนั้น ดีขึ้น มีเงินมีทอง และมีงานที่ดี มีชีวิตที่สุขสบาย มีชีวิตที่ประสบความสำเร็จ ขอให้ท่านรักษาศีลนะคะ เพราะเนื่องจากว่าท่านเป็นเทพเทวดา หรือผู้ที่มีบุญลงมาเกิด ซึ่งการรักษาศีลห้านั้น จะช่วยส่งสัญญาณให้เพื่อนเทพเทวดาที่อยู่บนสวรรค์ได้มาช่วยท่าน หรืออนุโมทนาบุญกับท่าน และยังเป็นการช่วยเสริมชะตา เสริมวาสนา เสริมบุญบารมี ให้ท่านอีกด้วย ซึ่งถ้าท่านรักษาศีลห้านั้น ก็จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นดีขึ้น แบบก้าวกระโดดเลยทีเดียว เพราะท่านเป็นผู้ที่มีบุญญาธิการอยู่แล้ว ท่านจะร่ำรวย มีเงินมีทอง มีโชคมีลาภ และประสบความสำเร็จในชีวิต เทพเทวดาที่รู้จักกับท่านในเมื่อก่อนนั้น ก็จะให้โชค ให้ลาภ และดลบันดาลโชคลาภให้เกิดขึ้นในชีวิตของท่าน และอีกอย่างหนึ่ง ขอให้ท่านหมั่นให้ทาน หมั่นสร้างบุญให้เยอะๆ ซึ่งจะทำให้ชะตาชีวิตของท่านนั้นมีความเจริญก้าวหน้า มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น เพราะโดยพื้นฐานแล้ว บุญบารมีของท่านก็มีมากเลยทีเดียว ถ้าท่านสร้างบุญบารมีเพิ่มเติม ก็จะทำให้ชีวิตของท่านนั้นไม่ตกต่ำ ไม่มีปัญหาทางด้านความรัก ทางด้านการเงิน และด้านต่างๆ เป็นผลพวงกับบุพกรรมของท่านแต่อดีตชาติ ถ้าท่านรักษาศีลห้า หมั่นให้ทาน ชีวิตของท่านนั้นจะเจริญรุ่งเรือง คนเก่าจะช่วยส่งเสริมท่าน จะร่ำรวย มีเงินมีทอง มีโชค มีลาภ และประสบความสำเร็จในชีวิต ตามที่หมอดูทั้งหลายได้กล่าวไว้ว่า คนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนมีบุญญาธิการ เป็นคนถือดวงชะตาร่ำรวยตั้งแต่เกิด สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นในชีวิตของท่านอย่างแน่นอนค่ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ ขอให้ท่านผู้ฟังอย่าเจ็บ อย่าจน คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สาธุ